สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูยุ้ยนะคะในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ Unit two The Amazing Body นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันใน Lesson two นะคะ ก็คือบทที่ สอง นั่นเองนะคะอ่าเราจะใช้หนังสือเล่มนี้นะคะ วิชาภาษาอังกฤษของป .สี่ นั่นเองนะคะ ก็ในส่วนของวันนี้ก็จะเป็นใบความรู้นะคะ รายวิชาภาษาอังกฤษชั้นป .สี่ นะคะ ระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาถึง สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะคำชี้แจงนะคะคือให้นักเรียนนะคะ เปิดไปที่หนังสือภาษาอังกฤษนะคะ Smile โฟร์ นะคะ หน้า ยี่สิบสอง นะคะ แล้วก็ดูลิงก์ที่ครูส่งให้ แล้วก็ฝึกอ่านคำศัพท์ตามไปด้วยนะคะอ่ะเรามาดูภาพกันนะคะคำเหล่านี้จะเป็นคำที่มีความหมายตรงข้ามกันนะคะอ่ะภาพแรกนะคะ tall ภาพที่สอง short tall แปลว่าสูงนะคะ short แปลว่าเตี้ยนะคะอ่ะต่อไปนะคะ ภาพที่สอง fat fat thin fat แปลว่าอ้วนนะคะ thin แปลว่าผอมนะคะอ่ะภาพต่อไปนะคะ straight hair wavy hair straight hair แปลว่าผมตรงนะคะ wavy hair แปลว่าผมหยิกหรือว่าผมเป็นลอนนั่นเองนะคะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในหนังสือหน้า ยี่สิบสอง นะคะ ครูจะให้นักเรียนฟังก่อนนะคะ
Students' Book, Unit two, Lesson two. Exercise two. Listen and number.
One. The boy is short. Two. Tony has got wavy hair. Three. Anne has got long hair. Four. My brother is thin. Five. My sister is tall.
อ่านะคะสำหรับแบบฝึกหัดนี้นะคะคือให้นักเรียนฟังนะคะ แล้วก็เขียนตัวเลขตามประโยคที่เขาพูดนะคะ ให้ถูกต้องนะคะอ่ะเดี๋ยวลองฟังนะคะ แล้วก็เราดูนะคะว่าว่านักเรียนจะแปลได้ไหมนะคะอ่ะเดี๋ยวครูจะเปิดแล้วก็หยุดให้ทีละประโยคนะคะ
Exercise two. Listen and number.
One. The boy is short.
อ่ะ one นะคะ หมายความว่า อ่า หมายเลขหนึ่งนะคะ the boy short เด็กผู้ชายเตี้ยนะคะ ภาพไหน อ่ะ ไปต่อนะคะ
Two. Tony has got wavy hair.
โอ้ขอโทษค่ะ
Students listen and number.
One. The boy is short. Two. Tony has got wavy hair.
อ่ะ two Tony has got wavy hair แปลว่า โทนี่มีผมหยิกนะคะอ่ะภาพไหนนะคะ
Three. Anne has got long hair.
อ่า three Anne has got long hair นะคะ Anne มีผมยาวนะคะหมายเลขสาม
Four. My brother is thin.
Four My brother is thin น้องชายของฉันผอมนะคะ number four ก็คือหมายเลขสี่นะคะ ต่อไปค่ะ
Five. My sister is tall.
Five My sister is tall พี่สาวของฉันสูงนะคะ number five อ่ะ สุดท้ายค่ะ อ่ะ จบแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ มีห้าข้อนะคะ โอเค อันนี้เป็นการฝึกฟังนะคะ อ่ะ ไปต่อนะคะ ไปต่อ ต่อไปนะคะ ก็จะอยู่ในหน้าที่ ยี่สิบสอง เช่นเดิมนะคะ ให้นักเรียนลองฟังก่อนนะคะ
Students' Book, Unit two, Lesson two. Exercise three. Listen and write.
One. This boy is fat. Two. This girl is thin. Three. My sister is tall. Four. My teacher has got straight hair. Five. She has got wavy hair.
อ่านะคะ เดี๋ยวครูจะให้ฟังทีละประโยคนะคะ แล้วก็นักเรียนลองแปลไปด้วยนะคะ
Exercise three. Listen and write.
One. This boy is fat.
อ่าขอโทษค่ะ อ่า ไปใหม่
Students and write.
One. This boy is fat.
One this boy is fat อ่า นะคะ fat นะคะ คำที่หายไปคือคำว่า fat นะคะ
Two. This girl is thin.
Two this girl is thin อ่ะ คำที่หายไปคือคำว่า thin นะคะ
Three. My sister is tall.
อ่า three my sister is tall คำที่หายไปคือคำว่า tall นะคะ
Four. My teacher has got straight hair.
อ่า four my teacher has got straight hair นะคะคำที่หายไปคือคำว่า straight นะคะโอ้ขอโทษค่ะคำประโยคที่ห้านะคะ
Straight hair. Five. She has got wavy hair.
อ่า five she has got wavy hair นะคะ wavy hair อ่านะคะคำที่หายไปนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างให้นักเรียนฝึกฟังนะคะ แล้วก็ฝึกเขียนนะคะ คราวนี้มาถึงในส่วนของใบงานของเราในวันนี้นะคะอ่ะก็คือนะคะ ให้นักเรียนนะคะ คัดลอกคำศัพท์ก่อนเลยนะคะ คัดลอกคำศัพท์ลงในสมุดนะคะ ข้อที่สองนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพนะคะ ตามประโยคที่กำหนดให้นะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ จากนั้นให้นักเรียนเติมหมายเลขนะคะ ให้ความหมายตรงกับภาพ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อันนี้คำศัพท์นะคะให้นักเรียนจดลงในสมุดก่อนเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านกันอีกรอบนะคะ short สั้น หรือว่าเตี้ยนะคะ tall สูงนะคะ fat อ้วนนะคะ thin ผอม wavy หยิกหรือว่าคลื่นนะคะ เป็นลอนนะคะอ่ะ straight ตรงนะคะ โอเค อันนี้คือนะคะใบงานนะคะ ให้นักเรียนคัดลอกทั้งหมดนี้เลยนะคะ ลงในสมุดนะคะ จากนั้นเนี่ย ให้นักเรียนวาดภาพอ่ะเหมือนอย่างเช่นนะคะ A แอนมีผมยาวนะคะ ก็คือให้นักเรียนวาดรูปผู้หญิงผมยาวอ่ะแล้วนักเรียนดูซิว่าประโยคไหนที่แปลว่าผู้หญิงผมยาวนะคะแอนผมยาวอ่ะประโยคไหนที่แปลว่าแอนผมยาว ให้นำหมายเลขนะคะของประโยคนั้นมาใส่ลงในช่องสี่เหลี่ยมนี้อ่านะคะ ภาพ B พี่ชายของฉันผอมนะคะ พี่ชายของฉันผอมอ่ะวาดเป็นรูปผู้ชายนะคะผอม แล้วดูซิว่าผู้ชายผอมเนี่ยอยู่ในประโยคไหนนะคะ ก็เอาหมายเลขของประโยคนั้นมาใส่นะคะอ่ะ C โทนี่มีผมหยิกอ่ะโทนี่วาดโทนี่แล้วก็มีผมหยิกนะคะ ก็คือเป็นผู้ชายที่มีผมหยิกนะคะ แล้วผู้ชายที่มีผมหยิกคนนี้เนี่ยที่ชื่อโทนี่เนี่ยอยู่ในประโยคหมายเลขไหนนะคะ นักเรียนก็เอาหมายเลขมาใส่ตรงนี้นะคะ ต่อไปภาพ D นะคะ พี่สาวของฉันสูงอ่าให้นักเรียนวาดผู้หญิงนะคะที่มีรูปร่างสูงนะคะ แล้วก็ดูนะคะว่าประโยคไหนที่แปลว่าพี่สาวของฉันสูงนำหมายเลขมาใส่นะคะมามาใส่ในสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้นะคะก็แล้วก็ข้อสุดท้ายตรงนี้ เด็กผู้ชายเตี้ยอ่าวาดรูปเด็กผู้ชายเตี้ยนะคะวาดรูปเด็กผู้ชายเตี้ย แล้วก็เอาหมายเลขของประโยคที่แปลว่าเด็กผู้ชายเตี้ยมาใส่ในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะโอเค งานวันนี้มีสองตอนนะคะ ตอนที่สองนะคะนะคะ ให้นักเรียนคัดลอกลงในสมุดนะคะ แล้วก็เติมคำศัพท์ลงในช่องว่างให้ถูกต้องอ่านะคะ นักเรียนคัดลอกทั้งหมดนี้เลยนะคะ ลงในสมุด จากนั้นนำคำศัพท์มาเติมตามความหมายที่อยู่ในวงเล็บให้ถูกต้องนะคะ โอเคนะคะสำหรับนักเรียนคนไหนที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่อครูยุ้ยในเบอร์โทรที่ให้ไว้ในไลน์ได้เลยนะคะก่อนที่จากกันไปนะคะครูยุ้ยฝากกดติดตามช่องครูยุ้ยห้องเรียนออนไลน์นะคะ กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ครูยุ้ยก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ